พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในอาทิตย์นี้เราเห็นว่าในสมัยของพระเยซูเจ้า ธรรมาจารย์ได้รับมอบหมายให้ศึกษาเรียนรู้และสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้า พวกเขาจึงควรเป็นที่วางใจได้ แต่พระเยซูเจ้ากลับให้ระวัง เพราะเขาทั้งหลายมีแต่เรียกร้องสถานะและสิทธิพิเศษ มีความคิดว่าเขาควรได้รับการเคารพและรับเกียรติมากกว่าใคร ทั้งที่แท้จริงเขามักจะทำบาปต่อผู้อ่อนแอ มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่เป็นเพียงการแสดง และคิดว่าตนนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่าคนอื่น เพราะใช้เวลาสวดนานๆ เขาทั้งหลายจึงมีเพียงภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดี แต่แตกต่างกับสาวกของพระเยซูเจ้าที่ถูกสอนให้เป็นผู้รับใช้ พระเยซูเจ้าจึงทรงตำหนิธรรมาจารย์ทั้งหลาย ผู้ที่ทำลายผู้อ่อนแอรวมถึงหญิงม่ายด้วย ในเวลานั้นพระเยซูเจ้าประทับนั่งอยู่หน้าตู้ทาน พระองค์จึงสั่งสอนศิษย์จากลักษณะท่าทีของผู้ที่มาทำทาน พระองค์ทรงมองว่าเขาแต่ละคนได้ให้อย่างไร ไม่ใช่ให้เท่าไร เพราะพระเจ้าทรงมองที่แรงจูงใจ หรือหัวใจของการเป็นผู้ให้ มากกว่าปริมาณการให้ พระองค์ทรงเห็นว่าคนรวยที่ใส่เงินจำนวนมากนั้นเป็นเพียงเพราะว่าเขามีเงินมาก การให้ของเขาจึงเป็นการแบ่งออกเพียงน้อย ต่างจากหญิงม่ายยากจนที่ได้ถวายเพียงเหรียญทองแดง2เหรียญตามที่ตนมีอยู่ทั้งหมด การให้ของนางจึงเป็นการให้ทั้งหมดที่มี การให้นี้จึงเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะนางไม่ได้ให้เพียงแค่สิ่งที่นางมีทั้งหมดเท่านั้น แต่ยังเป็นการให้ความวางใจในพระเจ้า ว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูนางให้รอดปลอดภัยต่อไปได้ หญิงที่แทบจะไม่มีอะไรเลยจึงได้กลับเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เพราะวางใจในพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงตรัสว่า หญิงม่ายได้ทำทานมากกว่าคนอื่นๆทั้งหมด ที่เอาเข้ามารวมกัน เพราะการให้ด้วยใจจริงและเต็มใจที่จะให้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่เกี่ยวกับมูลค่าของสิ่งใดเลย คริสตชนธรรมดาทุกคน ก็สามารถเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน หากเราได้ถวายสิ่งที่สำคัญที่สุดแด่พระเจ้า คือความเชื่อและวางใจในพระองค์ พร้อมทั้งให้สิ่งที่มีอยู่น้อยนิดมาแก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ เพราะเราเชื่อในพระประสงค์ของพระเจ้าว่า พระองค์จะไม่ทำร้ายเรา แต่จะทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดแก่เรา เหมือนหญิงม่ายที่เมืองซาเรฟัต ที่ได้ให้ทั้งที่นางรู้ว่าจะต้องตาย นางได้แบ่งสิ่งที่จำเป็นอย่างที่สุดสำหรับตนเองและบุตรให้กับเอลียา เพราะนางเชื่อตามที่เอลียากล่าวว่าอย่ากลัวเลย พระเจ้าทรงสัญญาว่าแป้งในไหจะไม่หมด ซึ่งสิ่งที่นางได้รับจากพระเจ้าก็เป็นจริง เมื่อนางได้รับความรอดตั้งแต่ในปัจจุบัน ในจดหมายถึงชาวฮีบรูก็ได้บอกเราถึงการให้ที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูเจ้าเช่นกัน พระองค์ทรงสละชีวิตที่มีเพียงหนึ่งเดียวแก่เรา กิจการของพระองค์ทำให้เกิดการถวายบูชาที่สมบูรณ์และนำเราสู่ความรอด ผู้ที่รอคอยก็จะพบความรอดเมื่อพระองค์เสด็จมาอีก โดยเขาต้องมอบตัวทั้งครบ และรอคอยพระองค์ด้วยความเชื่อคริสตชนจึงต้องสละสิ่งอื่นๆทั้งสิ้น เพราะเพียงเรามีพระเจ้าก็ไม่มีสิ่งใดที่จะสำคัญกว่านี้อีกแล้ว ผู้ที่สามารถเชื่อและเชื่อฟังด้วยความหวังในพระเจ้า แม้จะอยู่ในสถานการณ์เหมือนกับไม่มีความหวัง เขาก็เป็นสุข เพราะพระเจ้าทรงสัญญาจะทำให้ผู้วางใจในพระองค์ไม่ต้องอับอายในเวลาที่เลวร้าย พระองค์จะทรงทำให้อิ่มหนำสมบูรณ์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราพร้อมที่จะสละน้ำใจของตนเอง เพื่อจะหันไปพึ่งพาพระเจ้า เชื่อในพระสัญญาของพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรักสิ่งเหล่านั้น ทั้งชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด